สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้พิเศษหน่อยนะฮะ จะเป็นการพบกับดอกไม้แห่ง Turbo on Board นะครับผม นั่นก็คือคุณ Aurose นะผมมากับ leader Kaido สีม่วง ส่วนทางฝั่งขวาจะเป็นคุณ BankGo นะฮะ มากับ leader Smoker สีดำนะฮะ เรียกได้ว่าดุดันกันเลยทีเดียว และดูฮะใช้ด้งทองด้วย เปิด turn มาที่คุณ Aurose ก่อน1ด้งแล้วผ่าน จากนั้นเข้า turn คุณ BankGo บิด2ได้มาเป็นกราฟนะฮะ เรียกได้ว่าพอดี curve นะครับผมใช้ด้งได้อย่างคุ้มค่า เข้า turn คุณ Aurose นะฮะ ไล่3เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเกาะโอนิงาชิมะ ถ้าไม่ได้นี่ โอ้โห ถือว่า ไม่เข้าธีมและแน่นอนครับบิด3ได้มาเป็นเกาะโอนิงาชิมะ จากนั้น tap เกาะนะฮะได้มาอีก1ด้งเป็น4ด้งแล้วนะครับ ในสภาพ rest ตอนนี้และผ่าน turn ไปเลย โอ้ต้องขออภัยนะกล้องกระตุกนิดนึงนะฮะเซตใหม่นิดนึงแล้วเข้า turn คุณ BankGo ครับผม กับด้งเท่าไหร่วะเนี่ย1 2 3 4 4ด้งนะฮะ เท่ากันเพราะว่าคุณโอโรเซ่ได้ buff จากเกาะโอนิงาชิมะ เอาละฮะ ต้องมาดูกันว่าคุณ BankGo จะ ดุดันกับดอกไม้ดอกนี้แห่ง Turbo on Board ไหมนะครับผม หรือว่าจะแบบ อ่อนๆให้นิดนึงนะฮะ แต่รู้สึกว่าแฟนเขาจะมาด้วยนะครับผม อันนี้ จะเล่นแบบ soft ๆมากไม่ได้ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้อ่ะแล้วตีเข้าไปเข้า life ของคุณอโรเซ่เหลือ4 life จากนั้นบิด4ได้มาเป็นคิซารุครับผม สุดยอด blocker แห่งสีดำต้องเรียกว่าคุณอโรเซ่เนี่ยงานหยาบแล้ว เป็นตัวที่สีดำสีม่วงเนี่ยน่าจะรังเกียจที่สุดเลยสำหรับคิซารุเพราะว่าความสามารถคือ KO ไม่ได้ และเป็น blocker แถมได้บวก 1,000 จากใน turn ของ ฝ่ายตรงข้ามอีก ดังนั้นถ้าตีไปต้องเผื่อ power นิดนึงนะสำหรับคุณออราเซ่ จากนั้นเดิมได้ด้งอีก 2 มาเป็น 6 ด้งแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าตอนนี้ไล่ของใหญ่กันได้แล้ว แล้วบิด 5 ลงมาเป็น X Drake ครับผมเก็บ 1 ด้งบังคับคุณ BankGo ทิ้งการ์ด1ใบฮะ เอาละเรียกได้ว่า กดดันกันตั้งแต่แรก ๆ เลยนะฮะ ยอมที่จะไล่ X Drake ลงมาแบบนี้เนี่ยแสดงว่าบนมือไม่มีอะไรเล่นนะฮะสำหรับคุณออโรเซ่จากนั้นติด 1 ด้งตีเข้าไป 6,000 ครับผมที่ leader และบล็อกทันทีเติมด้วย 1,000 จาก Smoker นะครับผม ก็ไม่สามารถ KO ในส่วนของคิซารุไปได้เข้า turn คุณ BankGo ครับผม เอาละฮะ จะเป็นจังหวะสวนของคุณแบงค์และตอนนี้ X Drake นี่ Power ก็ไม่ได้ดีเดอะไรนะครับ ปกติใช้มาเป็นการ์ด 2,000 แต่ต้องไล่แบบนี้คือคุณโอโรเซ่มือไม่ดีแน่นอน ต้องการ queen สุดๆนะฮะในการเปลี่ยนมือ แต่ถ้าเกิดมี queen ก็คงลงมาแล้วนะฮะ อย่างนี้ไม่มีแน่นอน อยู่ใน turn คุณแบงค์แต่ว่าตอนนี้ตัวตีเรียกได้ว่ามีแต่ปู่กราฟนะฮะ แต่ถ้าจะตีเข้าไปเนี่ยต้องติดด้งเพิ่มถึง 2 ด้งกันเลยทีเดียว เพราะว่ามี power แค่ 3,000 นะฮะ กับความสามารถถ้าติดด้งแล้วตีจะได้ KO cost 0และเอา Leader Smoker ตีเข้าไปก่อนนะ 5,000 คุณออโรเซ่ให้มาเป็น โอ้โห อะไรอ่ะ ไอราชสีทองคำชิกินะฮะ โอ้โห เล่น deck แบบว่ามีตัวแบบนี้ด้วย โอ้น่าจะเป็น deck พลิกแพลงนะฮะ เรียกได้ว่าคุณ BankGo มีหวั่นไหวเล็กน้อยนะฮะเจอก็ชิกิเข้าไปไม่คิดนะว่าจะเจอจากนั้นติด2ด้ง 5,000 นะตีเข้าไป เอฟเฟก KO อะไรใครไม่ได้นะครับเพราะไม่มีคอศูนย์บนสนาม คุณโอโรเซ่จะทำอย่างไรดีก็ take ไปเลยนะฮะอุ้ยไม่มีแม้กระทั่งใบกาดแล้วเนี่ย เหลือ3 life แล้วจากนั้นไล่ลงมาเป็นคิสรุใบที่2งานหยาบฮะ คุณโอโรเซ่โอ้โหคุณ BankGo ใส่สุดตัวไม่มีอ่อนข้อให้เลยนะฮะ แหมอยากจะไปเล่นแทนให้คุณโอโรเซ่จริงๆเลย แต่ เจอคุณแบงค์ครั้งหน้าเดี๋ยวผมต้องล้างแค้นหน่อยละแหม นะฮะไม่มีอ่อนข้อจริงๆเพราะว่าต้องบอกว่าคิซารุตัวเนี้ย เป็นอะไรที่แบบว่า deck ม่วงไม่ค่อยชอบคือไล่ Kaido 10ลงมาเนี่ยคิซารุยืนยิ้มเลยฮะทำลาย KO อะไรเขาไม่ได้ เอาละเข้า turn คุณออโรเซ่มีเกาะก็จริงแต่ไม่มีของเล่นบนมือนี่งานหยาบนะฮะ ใช้คิงไล่6ลงมา KO คิซารุก็ไม่ได้นะมีเป้าคนเดียวก็คือปู่กราฟ แต่จริงตีตัดไปก็ได้นะครับ body แค่ 3,000 แบบนี้ ติด1ด้งให้เอ็กเรย์ครับผม ตีไปที่ปู่กราฟนะฮะจริงโอ้โหนี่เรียกได้ว่า ด้งเหลือฮะไม่มีอะไรล่าจริงๆสำหรับคุณออโรเซ่ จากนั้น ใช้โอนิงาชิมะก่อนขอ tap มาก่อนนะฮะเดี๋ยวลืมดีแล้วครับดีแล้วบางคนนะฮะรีบจบ turn แล้วไม่ได้บิดโอนิงาชิมะ จากนั้นยังไงต่อดีสำหรับคุณออโรเซ่ เอาละฮะ บิดกี่ด้งครับเนี่ยรู้สึกจะเป็น3ด้ง จะเป็นใครฮะ3ด้งนี่ผมนึกไม่ออกนะครับว่าจะเล่นเป็นอะไร หรือว่าจะเสียบไปที่ leader แล้วโจมตีเป็น 8,000 เพราะว่าจะได้ขอ 3,000 จากคิซารุแต่ไม่ใช่ไล่3เป็นโอนิงาชิมะอีกหนึ่งรอบฮะ และบิดเอามาผมให้ครบ10ด้งโอ้โห แต่จริงๆคือจะเรียกว่าไงอะยังไง turn หน้าก็ครบ10ด้งอยู่แล้วนะฮะอันนี้คือตัวอย่าง ของการที่ทำให้รู้ว่าไม่มีการ์ดอะไรเล่นบนมือจริงนะครับผมสำหรับคุณออโรเซ่แล้วเก็บ7ด้งยิง life เล่นๆเลยนะฮะไม่มีของเล่นจริงๆ โอ้โห งานหยาบครับอย่างนี้ โอ้โหเก็บด้งตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะฮะคุณ BankGo เหลือ3 life ไปแล้วนะฮะจากนั้นตี 6,000 แล้วก็บิดคิสรุมาบล็อกแล้วเพิ่มการ์ด 1,000 จากโคบี้ โอ้ตีไม่เข้าอีกนะคุณ BankGo นี่บล็อกบล็อกบล็อกเรื่อยๆนะครับ เรียกได้ว่าพระเอกครับงานนี้คิสรุ อยากจะเข้าไปแบบสับการ์ดให้คุณโอโรเซ่จริงๆนะฮะ แหม่การ์ดไม่ขึ้นมือจริง หรือไม่แน่ใจคุณ BankGo ทำไพ่อะไรกับทำการ์ดอะไรกับคุณโอโรเซ่ตอนตัดหรือเปล่านะครับ ทำให้แบบการ์ดไม่ขึ้นมือจนต้องไล่โอนิคาชิมะเล่นๆแบบนี้ อยู่ใน turn ของคุณ BankGo ครับผมตอนนี้นี่ ไม่ต้องดูสีหน้าก็รู้นะครับว่าสบายใจมากเลยนะครับ ต้องมาลุ้นนะว่าจะมีอะไรมาพลิกแพลงให้กับคุณออโรเซ่ได้หรือเปล่า แยกมา4ด้งแบบนี้ถ้าเกิดไล่คิซารุ ออกมาอีกนี่ผมอาจจะต้องขอตามไปยึดรางวัลคุณ BankGo คืนนะฮะเพราะอาจจะมีการซ่อนไพ่หรือเล่น trick อะไรกับ คิซารุไว้นะครับแบบนี้ จะอย่างไรต่อ คุณ BankGo นะฮะ ยังอยู่ใน turn คุณ BankGo กับด้ง8ด้งนะฮะ เรียกได้ว่า ไม่มีตัวตีแต่ก็คุมสถานการณ์ไว้ได้ดีนะครับผม เอาจริงๆนะการที่เอาคิซารุออกไปตีนี่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรนะครับถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ในระยะปลอดภัยของเราที่ life เราไม่ได้ต่ำถึงขนาดนั้น และ1ด้งฮะติดไปที่ Smoker แล้วตีเข้าไปที่ X Drake ครับ 6,000 พอไม่มีอะไร cost ศูนย์ในสนามของคุณออโรเซ่นะฮะ และคุณออโรเซ่ปล่อยเลยไม่กาดด้วยนะฮะ จากนั้น บิดอีก5ไล่ลงมาเป็น Smoker SR จาก Starter Deck นะครับผม สุดยอด ตอนนี้ลาย cost ต่ำๆไม่ได้ครับคุณออโรเซ่แต่จริงๆอ่ะ ใน deck ของสีม่วงไม่น่าจะมี cost ต่ำอยู่แล้วเว้นแต่ blocker นะฮะ ถ้าลาย cost ต่ำๆนี่เป็นเป้าให้กับการลบ cost แล้ว Smoker ตัวนี้ถ้าเห็น cost ศูนย์เนี่ยจะติด double attack ทันที แล้วถ้า double attack ตีเข้าไปได้เนี่ยจะโดน take ถึง2 life จะอันตรายแต่อย่างที่บอกฮะคงไม่มีอะไร cost ต่ำๆสำหรับคุณออโรเซ่เผลอๆจะไม่มีบอร์ดด้วยซ้ำนะจะไม่มี character ด้วยซ้ำเนี่ย ต้องระวังเลย และ มาดูนะฮะและ turn ที่แล้วเก็บ7ด้งไปด้วยนะฮะด้งใน turn นี้ก็น้อยอยู่ เนี่ยฮะเหมือนจะไม่มีอะไรเล่นจริงต้องติด2ด้งแล้วตีเข้าไป 7,000 ที่ leader ฮะ อู้เดี๋ยวคุณแบงก์ก็แน่นอนฮะจับคิซารุนอนแล้วก็เติมการ์ด 2,000 ตาม step ชิวๆของคุณแบงค์นะครับ เรียกได้ว่าถ้าเป็นสีดำเนี่ย ต้องคนนี้เลยคุณ BankGo นะฮะระดับ top ของวงการนะครับผม วงการร้าน Turbo on Board นะครับผมไม่ได้วงการที่ไหนเอาละฮะแต่จริงๆคุณแบงค์เก่งจริงนะฮะอันนี้ไม่ได้มุกกับ deck สีดำเนี่ยตามล่าไปล่ารางวัลได้ผมเห็นน่าจะหลายล้านแล้วนะฮะ และเนี่ยครับคุณออโรเซ่ไม่ได้ล่าอะไรจริงๆนะครับใน turn นี้ คือบอร์ดโล่งเลยเปิดด้งไว้3ด้งนะฮะ โอ้โหเนี่ยงานหยาบงานหยาบสุดๆนะฮะ คุณ BankGo และตอนนี้10ด้ง ถ้าเป็นคุซัน10อีก นี่ เรียกได้ว่า คุณออโรเซ่ โอ้โหผมซึมแทนจริง เอาละคุณ BankGo แยกออกมา8กับ2หรืออย่างไร เอาละฮะ4กับ2กับ4 4 4 2หรือเปล่า เอาละฮะ หรือจะมี Smoker อีก1ตัวกับ blocker เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โหเรียกได้ว่าคุณแบงค์ไม่ต้องคิดมากนะครับแบบนี้ ตียับยับ take เรื่อยๆได้มือตลอดตอดอีเวนต์ ในขณะที่คุณออโรเซ่ไม่มีบอร์ด นะครับเป็นการ พากที่แหมผมคับแค้นใจแทนนะครับ อ่ะและ 7,000 ครับผมโอ้โหดุจริงๆ 7,000 ทุกดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันและต้อง take ไปนะครับเหลือ2 life แล้วสำหรับคุณออโรเซ่ และไม่มี trigger อะไรด้วยนะครับไม่มีอีเวนต์ทันเดอร์บากัวที่จะมาเติมด้งอะไรให้ นะฮะ เรียกได้ว่าสถานการณ์กดดันสุดๆต้องดูฮะคุณ BankGo ถ้าใจดีนะถ้าใจดีสักหน่อยอะประกาศผ่าน turn เลย แล้วก็ปล่อยด้งที่เหลือไว้อย่างนั้น แต่ดูครับนี่คือชีวิตจริงคุณ BankGo ติดอีก2ด้ง 9,000 นะฮะ โอ้โหไล่อีเวนต์ยังเจ็บนะฮะโบโลเบสไปแล้ว1ครับขออีก 1,000 และให้เป็นซาสกิโอ้โหแล้วให้ถึง 2,000 เลยไม่มีแบงค์ย่อย สำหรับคุณออโรเซ่ เอาละฮะนี่ผมแบบว่าถึงกับลืมโปรโมทร้านตัวเองเลยนะผม เอาละฮะไล่ลงมาเป็นคูซัน4อีกได้จัวหนึ่งอีกโอ้โหอะไรกันนะกันหนาสำหรับคุณ BankGo ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นดุสุดๆทั้งลด cost ทั้งรอ double attack ไม่เหลืออะไรแล้วครับคุณออโรเซ่ตอนนี้ เอาละฮะขอ พื้นที่ว่างตรงนี้นะครับผมประชาสัมพันธ์หน่อย นะร้าน Turbo on Board นะครับผม ร้านการ์ดเกมย่านท่าอิฐนนทบุรีใครสะดวกขับรถแวะมาเยี่ยมเยียนมากินชาดำด้วยกันนะฮะอยากจะ present มากเลย นะผมพอเวลาเหลือทีไรแม่ผมก็น้อยใจนะทำไมคนในร้านกินไม่หมดนะครับผมมาช่วยกันกินหน่อย นะฮะบางท่านผมเข้าใจนะที่ไม่ได้กินกันเพราะว่าเริ่มเป็นเบาหวานแล้ว มาหลายรอบนะครับบางคนเนี่ยมาทุกวันเลยมาหมายถึงไม่ใช่มาทุกวันมาทุกครั้งที่เป็นกิจกรรมนะฮะ ก็คือกินตลอดจนตอนนี้หลังๆเริ่มไม่กินละคุณหมอน่าจะเริ่มสั่งห้ามนะฮะอ่ะคุณโอโรเซ่ตอนนี้ ผมจำไม่ได้แล้วมีกี่ด้ง แต่ไม่เต็ม10แน่นอนอะ 100% นะฮะ สถานการณ์นี้ยากมากครับ ยังไงก็ต้องตีตัด Smoker ให้ได้แต่ก็เป็นไปไม่ได้อีกเพราะมีคิซารุ นะครับผมและเรียกได้ว่าสีม่วงเนี่ยตัว rush นะมีได้น้อยมีแค่2ตัวเอง ก็คือควีนกับ Kaido 9 Kaido 9ตอนนี้ไล่ไม่ได้ส่วนควีนตัวนั้น ไม่ค่อยมีใครใส่แทบจะไม่มีใครใส่เลยพูดอย่างนี้แล้วกัน ดังนั้นเนี่ยยังไง Smoker คุงที่เป็น SR เนี่ยที่เป็น character นะ ก็ยังอยู่บนบอร์ดแน่นอน นี่ครับโถมเข้าไปเลยครับ น่าจะ 10,000 ตีเข้าไป ต้องดูฮะคุณ BankGo จะยังไงใจดีหน่อยก็ปล่อยนะฮะแต่ถ้าอำมหิตอีกนิดนึงก็ เผลอๆกาจากมือได้ไม่เสียคิกซารุอีกนั่นไงฮะไล่อีเวนต์บวก 4,000 และ ยังไงต่อ อ๋อโอเคพอตีไปที่ Smoker ตัวนี้ไล่ 4,000 ก็พอดีฮะ ไม่ต้องเพิ่มการ์ดอะไรและผ่าน turn เลยเปิดด้งไว้2ด้งสำหรับคุณออโรเซ่ เข้า turn คุณ BankGo ฮะ โอ้โห5 wave เน้นๆใน turn นี้ เรียกได้ว่าขอย้ำอีกทีว่า5 wave แต่ยังดีที่ไม่ลงอะไร cost 1ลงมาอย่างเช่นฮันนิบาลอย่างนี้ให้เป็นเป้าในการลบ cost ไม่งั้นจะโดน double attack จาก Smoker SR นะฮะ อ่ะ มาดูกัน คุณแบงค์จะเล่นอย่างไรต่อนะครับ คือถึงแม้นะคุณโอโรเซ่มี 10 ด้งและไล่ Kaido 10 ก็ไม่อาจจะต้านทานเจ้ากองทัพคิซารุ2ตัวนี้ได้ และ Smoker ตัวนี้ก็ไม่โดน KO จากความสามารถเช่นกัน และตีไปครับผม 5,000 นะเอ้ย 7,000 นะฮะ ขอย้ำอีกหนึ่งที ตี 7,000 ทุกดอก แล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะฮะ โอ้โหอำมหิตจริงๆ อ่ะ จะทำอย่างไรดีคุณโอโรเซ่ต้องใช้อีเวนต์แล้วฮะจังหวะนี้ 9,000 เอ้ย 7,000 นะฮะ และใช้เป็นโบโลเบสอีกหนึ่งใบ โอ้โห และอย่างเงี้ย อย่างมากก็ถือแค่โบโลเบสนะฮะ และไปครับ Smoker leader อีก 7,000 จะทำอย่างไรดี อีก 7,000 จะใช้อีเวนต์ไหม หรือเปิดด้งหลอกไว้ หรือว่าจะกาดไม่ได้ และต้อง take ครับ 7,000 take แบบนี้ เอาละฮะ เหลือ1 life สำหรับคุณออโรเซ่ ต้องมาดูว่าคุณแบงโกจะเล่นอย่างไรต่อจากนั้น โอ้โห เนี่ยฮะ ความอำมหิตของคุณแบงโก ตีไปหลักหมื่นเลย โอ้โห กาดยากสุดๆ เอาละฮะ คุณออโรเซ่อ่ะ ผมเห็นบนมือแวบๆ มีโบโลเบส และไล่ลงมาครับ โบโลเบส1แต่ไม่พอขออีก ให้เป็นกาดนะฮะ เพิ่มอีก เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมนับด้งที่คุณแบงโกติดลงมาไม่ไหว และดูครับ ไม่เอาคิซารุตีเข้าไปนะครับผม เรียกได้ว่าค่อยๆเชือด ค่อยๆเชือดทีละนิด ขอเป็นกำลังใจให้คุณออโรเซ่เอาละฮะ ผ่าน turn นี้ไปให้ได้ครับผม ต้องมาดูกัน เรียกได้ว่าเป็น matchup ที่โอ้โหผมหยิบออกมาได้แบบว่าแพ้ทางกันเกินไปจริงๆนะฮะ กับการที่จริงๆมันก็พอสู้กันได้แหละ Kaido นะกับสีดำแต่ว่าคุณออโรเซ่เนี่ยการ์ดไม่ดีบนมือไม่ดีตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ ดวงไม่ดีสุดๆ ผิดกับคุณแบงโก ได้คิซารุกับ Smoker ลงมาแล้วเนี่ยฮะควีนเพิ่งโผล่มานะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ช้าเกินไปคือการล่าลงมาเนี่ยไม่ได้หวังการตั้งรับจากความเป็น blocker ของเขานะ แต่เป็นการเปลี่ยนมือฮะ ความสามารถลบ1ด้ง ได้จั่ว2และทิ้ง1ใบ ได้มือเพิ่มและได้เนี่ยฮะ คุณออโรเซ่ที่ผมเห็นนะ โอเนงาชิมะมีถึง3ใบบนมือนะครับผมเนี่ยมันลกเกินไป งานหยาบสุดๆฮะ อ่ะ ได้เปลี่ยนมือแต่ตอนนี้คือมันเข้า late game ไปแล้วนะครับผม คุณแบงค์บอร์ดของคุณ BankGo เนี่ยเพียบพร้อมแล้วนะฮะ และ ติด1ด้งฮะ1ด้งไหม น่าจะ1หรือเปล่า อ่ะ น่าจะ1อ่ะ แล้วตีเข้าไป 6,000 ฮะ ไปที่ ROK ครับผม เรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเป็นตอนนั้นฉายาน่าจะเป็นไก่ฟ้า แล้วกาดนะฮะ โอ้โห ไม่ต้องให้คิซารุ และจบ turn ด้วยการไล่ฮิกุราชิครับผม มี blocker 2ตัว แต่ดูคุณ BankGo ฮะ กองทัพ เป็นกองทัพเน้นๆ ถ้าได้คุซัน10ลงมาอีกนี่คือ ไม่รู้จะพูดอย่างไร นะฮะ ผมท้อแท้แทนเลย เอาละเข้า turn ของคุณ BankGo ฮะ ตอนนี้นี่ถ้าได้โคบี้ก็คือ KO เจ้าฮิกุราชิไปได้เลยก็จะตัด blocker ไปได้1บล็อกนะฮะ ความสามารถ double attack ของคุณ Smoker Character เนี่ยไม่มีผลละเพราะตอนนี้คุณออโรเซ่เหลือ1 life ต้องบอกว่า double attack อ่ะตีเข้าไปคุณออโรเซ่ตอนนี้ไม่ใช่ว่าชนะเลยนะฮะ ยังไงก็ต้องตีซ้ำเข้าไปอีก1ครั้ง จากนั้นครับผมเหมือนมีการลบคอร์สกันเกิดขึ้นนะฮะเห็นชี้แวบๆและ 7,000 ฮะตีเข้าไปที่ leader ครับผม ลบคอร์ส4ได้1ตัวฮะ อ่ะลบไปที่ queen ครับผมน่าจะเป็น0แล้วนะครับตอนนี้ น่าจะเป็น0แล้ว 7,000 ฮะ ถ้าจะให้ดีก็ บล็อกไป อ่ะและบล็อกครับผม รอดไปได้และไม่มีอะไรมาเติมนะฮะ คือต้องอย่างนี้แล้วเพราะถ้าเกิดเติมให้ queen รักษา queen ได้ก็จริงแต่การโจมตีหน้าๆเนี่ยอาจจะโดนเข้า life ได้เพราะไม่เหลือการ์ดบนมือ จากนั้นครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า7หรือ 8,000 แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแค่ 7,000 นะครับ 7,000 เข้าไปที่ leader ครับผม คุณออโรเซ่ take ไปครับเหลือ0 life จากนั้น โอ้โห โถมถล่มทลายแน่ครับสำหรับคุณ BankGo จะเล่นอย่างไรต่อ จะเอา Smoker ตีไปก่อนไหมแล้วก็เก็บด้งไว้กับคิซารุ นั่นนะฮะแต่ออกตีด้วยคิซารุก่อน 7,000 ฮะเข้าไปที่ leader คุณออโรเซ่ตอนนี้ด้ง tap out หมดนะฮะถ้าจะกาดขอ 3,000 อย่างน้อยการันตี2ใบและให้เป็นฮิกุราชิฮะ จากนั้นด้งทั้งหมดติดเข้าไปที่ Smoker หมื่นกว่าๆเรียบร้อยนะครับผมเป็นชัยชนะของคุณ BankGo ครับผมกับ leader Smoker ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะแต่ต้องบอกว่าน้องอาโรเซ่นี่คือการ์ดบนมือไม่ดีจริงๆนะครับถ้าเกิดคุณดูตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะยังไงขอบคุณทุกคนมากนะผมสำหรับติดตามและรับชมกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Channel Turbo on Board กันไว้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ